รายการธรรมะชื่นบานวันนี้พบกับหัวข้อสนทนาธรรมที่ว่าทำอย่างไรไม่ให้ขี้ระแวงในทางพุทธศาสนาจิตขี้ระแวงเนี่ยมันคืออะไรคะถ้าเกิดเราแปลเป็นไทยง่ายคือเป็นความผิดปกติของของจิตนะฮะเป็นจิตเนี่ยดานอกโกศลจิตด้วยซ้ำจริงๆาาภาษาพระเรียกว่าสอนให้ระวัง แต่ไม่ใช่ระว,วงระว,วังก็คือก็ต้องหูตาไวขับรถต้องระว,วังก็คือหูตาต้องไวซ้ายขวาหน้าหลังใช่ไหมแต่ระว,วงคือใจมันคิดไปก่อนย้ําว่าประโยคที่พระเจ้าสอนใจทุกอย่างนี่เป็นใหญ่ใจเนาะถ้าเกิดว่าใจเราบันดีทุกอย่างชีวิตเราก็ดีอะขนาดวงการทุร่วๆไปบอกว่าให้คิดบวกเข้าไว้ถ้าเกิดคิดลบชีวิตมันก็ติดลบแน่นอนคิดว่าทาไม่ได้ก็ทาไม่ได้การที่พัดให้ฝึกสมาธิให้เดินจงกรมสชืเก่ไหมทำห้ต้องไปจับที่เท้าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ทำไมต้องยุบหนอพองหนอ่อเราอยู่กับอดีตมากเกินในบางครั้งเราไปอนาคตมากเกินไปในบางคนแต่ปัจจุบันเราลืมทุกอย่างปัจจุบันสำคัญกว่าใครพบกันในรายการธรรมะชื่นบานทางช่องเพลินทีวีทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลขสิบค่ะ